รู้สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววนีสารแก่น อายุ สิบหก ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ พ่ออาชีพเป็นช่างตัดผม ส่วนแม่ก็ทำอาชีพเป็นเกษตรกรทั่วไป ครอบครัวของเรามีฐานะปานกลางค่ะ ดิฉันเป็นเด็กต่างอำเภอ จึงอยากเรียนในโรงเรียนกวดวิชา ซึ่งครูผู้สอนในโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยก็จะสอนเนื้อหาแบบคร่าวๆ เพราะว่ามีนักเรียนต่างโรงเรียนเรียนรวมกัน ก็เกิดความไม่เข้าใจอยู่ดีนะ และเมื่อเรียนที่โรงเรียน ประจำก็เรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง จึงเกิดคำถามขึ้น อยากจะถามคุณครูแต่ก็ไม่กล้าค่ะ จึงได้มาพบกับท่านผอ.สำราญ ซึ่งทำให้ได้รู้จักกับครูออนไลน์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ และเมื่อได้เรียนให้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น และมีการพัฒนาตนเองมากขึ้น ทำให้เกรดเฉลี่ยรวมดีขึ้นมากเลยค่ะ จากที่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ดิฉันได้ที่เจ็ด และเมื่อมาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ดิฉันก็ได้ขึ้นเป็นอันดับสามค่ะ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจที่ได้เรียนใน School Online ค่ะ ใน School Online มีทั้งการเตรียมความพร้อมในการสอบ เอนทรานซ์ และมีข้อสอบเกี่ยวกับ โอ เน็ต เอ เน็ต แกด แพท ทำให้เราเข้าใจและมีความเตรียมพร้อมในการที่จะสอบแข่งขันค่ะ จากการได้เรียนใน School Online ทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบโรงเรียนกวดวิชา เมื่อเราไม่เข้าใจ เราก็จะไม่กล้าถามคุณครู และใน School Online เมื่อเราไม่เข้าใจ เราก็สามารถเปิดเรียนซ้ำๆต่อไปได้ มีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ซึ่งเราไม่เข้าใจบทเรียนชั้นไหนเราก็สามารถเปิดย้อนกลับไปเรียนใหม่ได้ สามารถทดสอบในความสามารถของตนเอง ก็จะมีข้อสอบมาให้เราได้ทดสอบว่าเรามีความถนัดทางด้านใด ฉันอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ให้เข้ามาทดลองเรียนใน School Online ค่ะ ได้เรียนแล้วเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เกิดการพัฒนาตนเองและเกรดเฉลี่ยรวมก็ดีมากขึ้นด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผอ.สำราญที่ให้โอกาสได้รู้จัก School Online ที่ทำให้ดิฉันได้เรียน และขอขอบคุณท่านอธิการโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ที่ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาในบทเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่อันน้องหมิวได้เรียนสกูลนี่ School Online นี่ตอนม สี่นะเจ้า เกรดน้องหมิวก็ดีขึ้นนะเจ้า หลังจากที่ อ่าได้อันดับสิบเนาะ สิบแล้วก็มาแปดมสองแปดมสามเจ็ดแล้วหลังจากมสี่นี่น้องหมิวได้อันดับสามอะค่ะ เกรดดีขึ้นเจ้าทุกวิชาค่ะ ฟิสิกส์เคมี ชีวะ คณิตอย่างเงี้ยค่ะ อังกฤษ เกรดดีขึ้นนะเจ้าเข้าใจง่ายค่ะ School Online เป็นโรงเรียนใกล้บ้านนะคะโรงเรียนครอบครัวเนาะ อาจารย์สอนถึงบ้านเนี่ยเจ้า
คิดว่า School Online ก็ทำให้พัฒนาการของหนูเนี่ยดีขึ้นค่ะ แล้วก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ถ้าหนูบ่เข้าใจอะหยังหนูก็สามารถเรียนซ้ำ เรียนซ้ำอย่างเดิมได้แหม แล้วก็เรียนบ่เข้าใจตั้งแต่ ม สาม ม สอง หนูก็ย้อนปิ๊กไปพอตั้งแต่ ม นั้นได้แล้วเจ้า